สายแรกใครอู๋
สายแรกนี่คือน้องไก่ครับพี่คือน้องเนี่ยเขามีปัญหาแบบมีคนมาแอบชอบน้องเขา
ครับ อ๋อ
อ่า
แล้วแบบว่าน้องเขาก็ทำตัวไม่ถูกอะเวลาเจอด้วยก็เขินไม่กล้าคุยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอยากมาปรึกษาพี่โอ๊ตพี่อาร์ตหน่อย
อืม อ่ามาสิมาสิ
มา
โอ
มาเลย
สิมาสิ
เคครับ
สายแรกมาเลยมาเลย
อะเฮยี
ไอ้
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไออู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ไออาร์ตคุยเลยอาร์ตคุย
กูกำลัง
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเคยเห็นที่ได้นั่งคุยกันเพราะปกติแล้วพี่โอ๊ตจะเปิดทุกวันเลยนะลูกเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
เปิดให้ดูแล้วก็แบบ ให้ดูบอกว่าให้พี่โฟกัสที่หนูคนเดียวเท่านั้นเลยอ่ะ
ไออาร์ตมึงเกินไป มึงเกินไปดูทั้งวงเพลงเขาเพราะ
<laughs> อ๋อ
เพลงเขาเพราะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นั่น
เอ่อมีอะไรจะพูดกับผู้พี่นะครับ
อะไรอะไร นั่นนะนั่นนะเสียการ
เออ
ไอ้นี่เสียการไอ้นี่เสียการ ไอ้นี่เสียการ หนูหนูรู้หนูรู้ไหมว่าเหมือนมันเหมือนมีราศีอะไรบางอย่างที่คอยตามตัวหนูตลอดเวลาป่ะหนูรู้สึกงั้นไหม
ครับ ไอ้เหี้ยนั้นเจ้ากรรมนายเวรไอ้อาร์ต
ไม่รู้สึกหรอเพราะว่าเอาจริงๆ
ไอ้อาร์ตอันนั้นเจ้ากรรมนายเวรไอ้อาร์ต
พี่ไปบ้านมันทีไรนะมันก็จะเปิดทีวีจอยักษ์กับกับวงหนูตลอดเวลา
ไม่ใช่เปิดแล้วเพลงมันก็รันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ถึงเพลงนี
น้อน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 อ
ไอ้ทีเจทำทีเจทำก็เลยแบบเออไอ้ไอ้ลูกชายทำแล้วก็เออเราก็ดูแลกันว่าเออเพลงเพราะ
อ้างดู อ้าง ไออาร์ตมึงดู เอ็ม วี นี้ดูนี่เป็นไงมึงเป็นไง
ไอ้อูอู
เป็นไง
อูฝาก อูฝากสายที่เหลือให้เขาวางก่อนได้เลยนะวางไปเลยนะวางไปเลย อ่ะเดี๋ยวเออสายนี้อยู่ยาวๆปิดรายการไปเลยนะอูไอ้อูเหี้ยเหงื่อกูแตกหมดแล้วเหี้ยเอ้ย
<laughs>
เป็นอะไรอ่ะเมื่อวานยังใส่เสื้อโฟอีฟอยู่เลย
ไม่ใช่ก็คือไอ้เสื้อน้องก็น่ารักดีก็เลยอุดหนุนก็คือเออสีขาวด้วยสีดำน่ารักดีเออใส่โอเค
โอ้โหแล้วทำไมหนูยอมมาออกรายการพี่อะคะมันมันคืออะไรอะ
ก็เห็นว่าพี่โอ๊ตแบบว่าชื่นชอบหนูก็เลยอยากลองมาเซอร์ไพรส์ดูค่ะอยากเห็นอาการ <laughs>
เออ
โอ้
เรียบร้อย
ย
เรียบร้อย
มีความสุขเว้ย
เรียบร้อย
อาจารย์
นี่เออพี่ถ้าพี่ถามอายุจะจะน่าเกลียดไหมอะคะ
ไม่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
เออปีนี้สิบหกค่ะ
สิบหก
โอ้
ชื่อชื่อจริงคืออะอะอายใช่ไหมคะหรืออายเฉยๆอะอายโอ้อยู่
ใช่ อาอายค่ะ ใช่
คือตอนนี้ไม่ได้อายนะครับตอนนี้โอ๊ตอายไปหมดแล้วครับ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยประโมท
เฮ้ย ไม่ มันบอดได้ไออาร์ตคุยกับน้องหน่อยกูโอ้ย เหี้ยเอ้ยเหงื่อแตกหมดแล้วเหี้ย
อาอาย
ค่ะ
เหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย
มึงเสียอาการอีกแล้วนะทำไมกูต้องอยู่ในช็อตเสียอาการทุกทีเลยวะ
คุยเลยไม่เลยคุยเลยไม่เลยคุยเลย
<laughs>
ไม่เลยคุยเลย
อ๊ะอายเห็นบอกว่าวันนี้วงหนูมีปล่อยซิงเกิลใหม่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเอ้ย <laughs> ก็ เดี๋ยวกำลังทำงานอยู่ค่ะยังค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีปล่อยเป็น
หรือว่ายังหรือว่ายัง อ๋อ
Dance Performance ของเพลงบอมค่ะใช่ตอนหนึ่งทุ่มค่ะ
อ่า เอางี้หนูคุยเรื่องงานนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พี่จะถามสเปคหนูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเรื่องงานวันนี้หนูหนูหนูบอก
ไออาร์ตไออาร์ตไออาร์ตไม่ต้องถามไออาร์ตไม่ต้องถามไออาร์ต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 
หนูหนูบอกทุกคนเลย คือเพลง
ไอเรื่องเพลงเพลงบอมนี่มันเป็นยังไงนะครับเพลงเพลงมันเป็นยังไงนะครับ
คือ มาเฮ้ยมึง ไอ้ทีมทีมงาน ทีมงานปิดไมค์พี่โอ๊ตดิ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องปีดกูไล่ออกหมดเลยนะ
โอ้โห โอ้โหไล่ออกเลยเอออ่า
โอ้อยู่ดีคอแห้งเว้ยคอแห้งเว้ยคอแห้ง
เพลง ซิงเกิลใหม่ให้รอก่อนคือเร็วๆนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
อ่าโอเคแล้วแล้วเพลงต่อไปที่ออกเนี่ยคือคือมันสเปคหนูเป็นยังไงคะ
ไม่เพลงเพลงต่อไปคือนี่คือวางแผนอัลบั้มใหม่ยังครับ
เออก็กำลังวางแผนอยู่ค่ะอยู่ในช่วงกำลังทำงาน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้วแล้ววงหนูเนี่ยเขาห้ามมีแฟนไหม
โอเคครับ ไออาร์ต
อืมไม่ค่ะไม่
ไออาร์ต
ไม่ห้ามใช่ไหมมีแฟนได้ใช่ป่ะ
ไออาร์ต ไออาร์ตกูไหว้นะ พอแล้ว
มันมันพี่ถามไม่เฉยพี่ไม่รู้อ่ะเผื่อเผื่อวงไอ
อะไรนะคะบอกอะไร
คือวงไอดอลเนี่ยเขาจะห้ามมีแฟนแต่คือพี่อยากรู้ว่าอย่างของ
ไม่
Workpoint เนี่ยเขาห้ามไหมเขาห้ามไหม
ไออาร์ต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 น้องสิบอ่ะน้องอายุสิบหกเบาเบา
ก็สิบหกเขาไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้มาจีบ
เบาเบาๆไออาร์ตเบาเบา เบา เบา เบา
โอ้โห
เข้าใจไหมเบาเบานะได้ยินนะนะนี่พูดชัดๆแล้วนะเบาๆโอเค
กูดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้วโอเค
โอ้ยไฟดับหมดแล้วขอโทษครับ
โอ้ยแม่งลวนแม่งลวนหมดแล้วแม่งลวนหมดแล้ว
โอ้ยเชี่ยไปหมดแล้วไอ้เชี่ยไฟ ไฟไอ้เหี้ยไฟดับไปเลยไอ้เหี้ยไฟดับแล้วเออคุยต่อเลยครับคุยต่อเลยครับไอไอเพลงไอ
เออ
ไอพวกนี้ปล่อยแล้วนะครับปล่อยอะไรอะไรอะไร dance เอ่อ performance อะไรนะครับ
เป็น dance performance ค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นคลิปแบบคลิปเต้นเลยค่ะไม่ใช่เอ็ม
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
คือจะให้ให้ให้ดูวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่มค่ะ
หนึ่งทุ่มที่ไหนยังไงอ่ะ
อ๋อที่ไหนครับดูที่ไหนครับ
ดูได้ที่ช่อง YouTube ของ โฟร์ อีฟ เลยค่ะ
อ๋
เรามีขึ้นให้
อ๋อ
อ
ดูครับ มีขึ้นให้ครับ
อ๋อครับ ไฟกูไฟกูไปไฟกูไป
ครับครับ เออไหนดูซิ
ไฟกูพัง อ๋อ
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวนะเอ่อน้องอาอายหนูหนูไล่เรียงทั้งวงกันได้ไหมคะซ้ายสุดนี่คืออาอายป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้ว
ซ้ายสุดหนู แล้วก็พี่ฝ้ายพี่ไมค์พี่ตาออมพี่พันช์พี่แฮนนาแล้วก็พี่โจลินค่ะ
เรียงมา
อ
อ๋อื
มโอ้ยวงน่ารักครับคือ
เออ
โอ้เก่งวงเก่งพี่ติดตามครับสุด
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ยอดเลยครับเพลงเพราะมากเลยครับ
เห็นเห็น
ขอบคุณค่ะ
เห็นพี่โอ๊ตบอกพี่ว่าในในหนึ่งในวงนี่มี จากคนเวียดนามด้วยใช่ป่ะ
โอ้สปปลาวโอ้ไม่
อสวลาว
คนเราค่ะ
ได้ไม่ได้รู้อะไรเลยก็ขยันพูดโอ้ชิบหายไม่ได้รู้เรื่องก็พูดเก่งเหลือเกิน
อ๋อสปปลาวขอโทษขอโทษขอโทษจ้ะผิดประเทศจ้ะขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเหงื่อกูแตกไปหมดแล้วว่ะกูแบบไม่แบบ
ทำไมเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
มันไม่สบายตัวเลยเพื่อน
เนี่ยลองพูดได้ว่าเป็นอะไรอาการเป็นไงวะ
ไม่เป็ดเนี่ยไม่กล้ามองจอเลยเชื่อไหม
เนี่ยเวลาเวลามึงชอบใครอาการจะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะรู้ป่ะ
กูไอ้กูไม่กล้ามองจอเลยโอ้โหคือ
อาการของแบบเออมึงชอบ
ไม่ใช่คือเพลงน้องเพราะแล้วก็คือเราติดตามแล้วก็คือเออ
อาการเหมือนเหมือนอยากอยากจะถ่ายทอดอะไรสักอย่างอ่ะแบบอยากจะสื่อ
ไม่ได้ถ่ายทอดอะไรเลยก็คือห้องสีสวยมากเลยครับโอ้สีชมพูมันบ่งบอกถึงความสดใส
มึงอยากสื่อสารอะไรบางอย่างเออมึงอยากสื่อสาร
สดใสนะครับมีแก้วด้านบนโอ้ว้าว
อืม
very good ครับ
เออ
สุดยอดอันนี้มันคือการ decorate การแต่งแบบอ่ามินิมอล
เทนทวิต is calling
<laughs> ยังไงก็ได้นะ
อืม
กูเลิกเล่นทวิตไปสักพักแล้วนะอย่าให้กูกลับไปเลยกูไม่อยากเข้าวงการนี้ ที่กูเดินบ้าง
เออ
เอ่อ เอ่อเอาวันนี้ไอ้น้องอูไอ้อูน้องเขามีอะไรจะคุยกับเรานะ
อ่าเดี๋ยวเขาจะมีนี่มี ไอ จี ของวงด้วยพี่ฝากไปติดตาม ไอ จี ของวงน้องหน่อย
ก็เชิญ
อ่
อ่าใช่
เชิญครับเชิญครับ
า
ค่ะ
เชิญครับ
อ่า
ก็
เชิญครับ
นอกจาก YouTube ก็จะมี ไอ จี ด้วยค่ะ ชื่อ โฟร์ อีฟ Official เลยค่ะ
โอ
นี่ไป้กดติดตามกันได้ค่ะทุกคน
ใช่แล้วก็จะมีไอ
และไอจีส่วนตัวล่ะครับไอจีส่วนตัวล่ะครับ
ไอ จี ส่วนตัวของหนูก็คือมีอันนี้ค่ะ
นี่
อาร์ ไอ เค อาร์ เอ็น underscore ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหนูเล่นคนเดียวเลย
ลอง
แต่ว่าจะมีแบบเป็นแอคงาน
อ่า
แอคใหญ่อีกแอคหนึ่งเลยค่ะ
A H E Y E
ใช่
ลองกดเข้าไปดูได้ไหมครับว่ามีคุณโอ๊ตปราโมทย์เขากดไลค์ทุกรูป
นี่กูเลยเข้าไปดูโอ้กูเลยเข้าไปดู กูเลยเข้าไปดู
<laughs>
ไอ้เหี้ยทุกรูป
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้แค่รูปแรกกล้องเห็นปะวะกล้องเห็นปะวะ ดูดิดูดิกล้อง
โอ้ ยไม่ได้แล้วไม่โอเคแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้
อืม
ทีมงานเห็นไหม
เพื่อน เพื่อนเพื่อนแซวอีกแล้วไม่ได้แล้วเพื่อน
เห็นอยู่พี่มีพี่โอ๊ตปราโมทย์ทุกทุกรูป
<laughs>
โอ้ยเพื่อนแซวอีกแล้
นี่โอ๊ตปราโมทย์ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ว กูเกมกูเกมอีกแล้วกูเกมอีกแล้ว
เฮียเดี๋ยวก่อนทุกโทษโทษครับน้องเออ
ไม่เป็นไรค่ะ
มึงเข้าไปดูมึงเข้าไปดูในไอเออทุกคนเข้าไปดูในไอจีของอาร์ไอ
ไม่ต้องชวนไม่ต้องชวนอาร์ตไม่ต้องชวน
มึงไลค์ทุกรูปมึงไลค์ทุกรูปเลย
ไม่ต้องชวน แล้วกูแล้วกูไลฟ์ไม่ได้ไงไอ้เน็ตบ้านกูแรงทำไมอ่ะ
มึงไลค์ทุกรูป
ก็ไวไวไฟบ้านกูก็ฟรีมันแรงแล้วก็กูก็กดไง
มึงไม่เว้น ไม่เว้นสักรูปเลยมึงไลค์หมดเลย
ก็กูกดไลค์ก็ กูผิดตรงไหนแล้วก็เน็ตกูแรงอะมันก็คือก็มันห้ามหรือไงล่ะถ้าวันหนึ่งก็ไม่กดแสดงว่าน้องเขาบล็อกกูก็แค่นั้นเอง
ไลค์ เฮ้ยโอ๊ตไลค์แปลว่าอะไรวะ
แต่ว่าดีครับ สุด
น้ำจะ
ยอด
น้ำจะพุ่ง
ครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภาพยนตร์เรื่องเสียทรงนะครับ <laughs> โอ้ย
อ่า
เออเออทำงานเป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเขาอ๋อ
เป็นเป็นศิลปินไม่ต้องเสือกไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเป็นยังไงบ้างครับทำงานซ้อมเยอะไหมครับวันวันหนึ่งซ้อมเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ โฟร์อีฟ ทำงานกันทุกวันค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่แต่พวกหนูอืม
แล้วช่วงนี้ไม่มีอีเวนต์ไปออกเลยทำไงมีงานอะไรอย่างอื่นบ้างไหมครับ
ก็มีถ่ายปก magazine บ้างค่ะ
อืม
<laughs>
แต่เอาจริงพี่ไม่พี่ไม่ได้เก่งกาจเรื่องเรื่องการดูวงเอ่อเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือ
อ่า
คือประเด็นพี่ดูวงหนูที่โอ๊ตเปิดให้ดูอ่ะโอ้โหทุกคนเต้นพร้อมกันแบบ อลังการมากเลยอ่ะเป๊ะมากๆอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากๆแล้วก็กล้องเรื่องมุมกล้องถ่ายโอ้โหโคตรมันอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดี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 ชอบชอบ เห็นเพื่อนพี่ชอบพี่ก็ดีใจ
เต้นครับน้องเต้นเก่ง
ใช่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 
เต้นเก่ง เต้นเก่งเลยโอ้สุดยอดครับพี่ดู
ตั้งแต่โอ๊ตแนะนำให้พี่ดูอะตาพี่ก็ไม่หลุดไม่หลุดจากอาอายเหมือนกันค่ะ
พี่พี่ดูพี่ดูพี่ดู T-Pop Stage ล่าสุดดีมากเลยครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
อืม เออนี่เรียนอยู่มอะไรแล้วคะอาอาย
อิ่มเอม
หนูอยู่มห้าค่ะ
มห้า เรียนที่ไหนอ่ะ
ตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียน
อยู่สาธิตมสวประสานมิตรค่ะ
โอ
อยู่เอก้ดุริยางค์ค่ะ
โอ้
โอ้เรียนเรียน มันมันมีต้องมีเครื่องป่ะครับ
ก็คือเอก Voice เลยค่ะ หนูสอบเข้าด้วยเอก Voice
โอ
โห
้ เป็นเรื่องที่ดีครับ
เออเรื่องมีมีปัญหาเรื่องการร้องเพลงอะไรไหมล่ะให้พี่โอ๊ตสอนไหมให้พี่โอ๊ตช่วย
น้องเขาร้องเก่งแล้วไม่ต้องเสือกไม่ต้องพูด
เออให้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
มัน ตัวโน้ตตัวไหนที่ฮิตไม่ถึงเนี่ยบอกพี่โอ๊ตได้ได้ทุกตัว
โอ้ยเขาเห็นมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ขยันส่งเหลือเกิน
<laughs> โอ้มีไฟวงข้างหลังด้วยนะนี่นี่คือห้องนอนหนูเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไฟวงโอ้โห
เห็นไฟวงข้างหลังไงไฟวงเห็นนะไฟวง
โอ้โห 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 มึงมึงสับเหมือนเหมือนพ่อคุยกับลูกอะมีไฟวงด้วยลูก โอ้
<laughs>
ครับแล้ววันนี้ทำไมว่างอะครับว่างมาไลฟ์ไม่ไม่ซ้อมซ้อมเอ่อ
เออ
วงครับ
อ๋อหนูหนีซ้อมมาค่ะ
อุ้ย
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นจริงๆหนูมีงานมาตอนเช้าแล้วหนูก็เลยแบบเออรับงานนี้ด้วยเลยเพราะว่าจริงๆวันนี้มีซ้อมตอนบ่ายแต่ว่าหนูก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วก็เลยมางานนี้เลยละกัน
อ่า
อื
โอเคโอเค
มแล้วจะกลับมามีงานแบบอีเวนต์อะไรอีกเมื่อไหร่ครับ
อืมก็ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะช่วงปลายปีเนี่ยแหละค่ะ ใช่
ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าปลายปีเนี้ยหนูกำลังเต้นอยู่บนเวทีอย่างแข็งแรงทะมัดทะแมงเลยแล้วหนูมองลงมาข้างหน้าเวทีเป็นพี่โอ๊ตปราโมทย์ไงหนูจะรู้สึกไงคะ
ไม่มีน้องเขาทำกูก็ทำงานของกูต้องก็จะทำหลายอย่าง
ก็ไม่รู้เผื่อวันหนึ่งถ้ามันมีหนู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 จะหนูจะโอเคไหมหนูจะ
ไม่ต้องพูด
happy ไหม
happy ค่ะดีใจค่ะ
รอวันนั้นพี่รอวันนั้นเลยพี่รอวันนั้นเลยรอวันนั้นเลยสื่อมวลชนพร้อมพี่พี่สื่อครับ
โอ้ย
<laughs> เออ
มีอ่ามีแฟนคลับถามว่ามีโอกาสไหมที่วง โฟร์อีฟ เนี่ยจะ featuring เพลงกับพี่โอ๊ตพอมีโอกาสไหมครับ
โอ้โห
เอออันนี้คือถามหนูเหรอคะ
ถามถามพี่โอ๊ตกับน้องครับ
มึงก็ มึงต้องไปถาม Workpoint มึงไปถามกูทำไม
อืมไม่เกี่ยวหรอกเวิร์กพอยต์เขาถามมาว่าโอ๊ตพร้อมเปล่า
กูอยู่ในเฟรมไม่ได้แล้วว่ะกูไม่ได้แล้วว่ะ กูไม่ไม่ได้แล้วว่ะกูไม่ได้แล้วว่ะคือกูมึงเชื่อไหมกูไม่กล้ามองหน้าจอเลยมึงเชื่อไหม กูไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้เลยกูแบบไม่ได้แล้วว่ะกูต้องออกไปข้างนอกแล้วว่ะ นะครับโอ้โหนี่คือติดฝากชาวเน็ตทุกคนนะครับที่ตอนนี้ดูอยู่กี่คนครับพี่อู๋
หมื่นหมื่นสามพันครับตอนนี้หนึ่ง
นะฮะ หนึ่งหมื่นสามพันคนนะครับฝากชาวเน็ตทุกคนนะถาโถมนะโอ้โหอีนี่คือคือวงก็
โอ้โห ดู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 
เก่งมากแล้ว
ดูมันดูมันดูมัน
น่ารักมากนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับโอ้โหก็คือวัดประหลาดนี่คือเพลงเพราะแต่จริงๆก็มีเพลงอื่นที่ก็คือเพราะอีกสุดๆไปเลยนะครับหลาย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 เพลงเลยนะครับ
อืม
แล้วก็
เออ
น้องก็เต้นเก่งมากครับคือได้เปิดดูเพลินๆไปก็มีความสุขแล้วมันก็คือมันเม็ดมัน
จริง
made my day ครับจริงๆครับสดชื่น
มึงเข้ามานี่ก่อนมึงจะออกไปไหนล่ะ
ไม่กูไอไปไอ pre-order เสื้อน้องเขาอยู่มันก็อยากได้สักสองตัวสักสามสี่ตัว
อ๋อมีเปิด pre-order ด้วยเหรอครับตอนนี้
เออ
เสื้อเสื้อเสื้อล็อตแรกหมดยังคะ
ล็อตแรกหมดแล้วค่ะ
โอ
โอ้โห
้ ขายดีกว่าเสื้อบริษัทพี่อีกนะครับ
ใช่ของพวกพี่ยังเหลืออยู่เลยนะคะ
<laughs>
ของพี่อาร์ตเนี่ยตอนนี้เอาไปเป็นเป็นพรมเช็ดเท้าแล้วนะครับ
ใช่เสื้อเสื้อรายการแม่แยมเองขายไม่ออกด้วย
ใช่ฮะ
<laughs> เออ
เอ่อไม่รบกวนเวลาน้อง อายดีกว่าครับก็คือโอ้จะพูดชื่อน้องคุยกูยังไม่กล้าพูดเลยหาเลย
วันนี้ต้อง
อ่ะ
ต้องต้องขอบคุณคุณแม่น้องด้วยครับที่แบบว่า
ขอบคุณ
อ๋อเหรอ
คุณแม่น้องใจดีมากครับแบบว่าแบบโทรคุย
คุณแม่ครับเอางี้ครับ กราบเท้าเลยคุณแม่เลยนะครับโอ้โหนะครับไม่รู้จะตอบแทนคุณแม่ไงเดี๋ยวผมบวชให้คุณแม่พรรษานึงนะครับจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันนะครับ
คุยกับแม่ยายดีๆโอ๊ต
กูพูดไม่ดีตรงไหน
อุ้ยยอมรับด้วยแม่ยายอุ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ไออาร์ต
อุ้ย
ไออาร์ตไออาร์ตไออาร์ต โอ้ย
อุ้ยอุ้ยแบบพี่หนุ่มกรรชัย
กูหมายถึงว่าคุณแม่น้องเขา
อ่า
คือน่ารักคือให้มาเข้ารายการด้วยฝากขอบคุณคุณแม่น้องมากนะครับโอ้โหน่า
ขอบคุณคุณแม่นะ
ได้ค่ะ
รักสุดๆหวังว่าจะมีโอกาสร่วมงานกันนะครับคุณแม่ครับ
ครับ อืมคุณแม่น้องน่ารักมากๆครับแสดงว่าคุณแม่ต้องสวยมากๆแน่เลย
โอ๊ตปราโมทย์กำลังปล่อยอัลบั้มคุณแม่เดี๋ยวให้เป็นเอ่อนางเอก เอ็ม วี เพลงเลยครับคุณแม่
อุ้ย
นี่กูสัญญาตรงนี้เลย
อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มีความสุข
มีแต่เรื่องดีๆครับคุณแม่ครับ
เอ้ยมีความสุขเว้ย
เราคุยกันเรื่องงานนะคุณแม่นะอืมนี่คุณแม่คุณแม่คุณแม่ดูอยู่ไหมครับเนี่ย
ครับ แต่คุณแม่อย่าเรียกค่าตัวแพงมากนะครับเพราะว่าอัลบั้มทำเองนะครับแม่ครับครับผมขอบคุณมากครับ
แม่แม่น่าจะดูอยู่ข้างนอกค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อครับครับฝาก ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
โอเคนะ
เป็นกำลังใจให้ลูกคุณแม่นะครับ
ขอบ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับก็ยังไงก็ขอให้เอ่อเต็มเต็มที่กับงานแล้วก็ อยากจะบอกเลยว่ามีอีกหนึ่งกำลังใจที่ที่มอบให้ทุกวันทุกเวลาที่เขาว่างจากงานเนี่ยเขาจะเปิดดูหนูตลอดเวลา
สู้ๆครับ
นี่เขาเขาคือคนนี้เลยเพื่อนพี่เองคนนี้คนนี้นี่คนนี้เลยคนนี้เลย
โอเคค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
คนนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมีความสุขเว้ยมีความสุขเว้ยมีความสุขเว้ยบ๊ายบายนะครับน้อง
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
อายครับสู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกันที่ เอ็ม
อ่ะ
วี อัลบั้มพี่นะครับ
โอเคค่ะพี่ๆสองคนก็สู้ๆกับการทำงานนะคะ
โอ้ยพี่โอ้โหเนี่ยพี่สดชื่นไปสิบวันครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอ้ยเฮ้ย
หัวหน้าไหวไหมหัวหน้า
ไอ้เฮียเอ้ย
โอ้โห แล้วคุณแม่น่ารักมากเลยยอมมาให้ออกรายการเราสองคนนี่คือ
ไอ้เฮียเอ้ยไฟกูพังเลยอะไฟหน้าจอกูพังไปเลยอันหนึ่งอะ